อ่ะในข้อนี้เขาบอกว่าให้ m เป็นจำนวนนับคำว่าจำนวนนับคืออะไร เต็มบวก ต้องเป็นบวกเท่านั้นศูนย์ไม่ได้นะศูนย์ก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเต็มบวกเท่านั้น หลังจากนั้นเขาบอกว่าอะไรนะ เฮ้ยไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะ ถามว่า m มากที่สุดที่เป็นไปได้คือเท่าไหร่ อย่างแรกก่อนจัดรูปก่อน จัดรูปยังไงวะพี่ โอ้โห พี่แม่งเลขแม่งโคตรทุเรศเลย อ้าว ก็เห็นแล้วกำลังหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันปะถ้าหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันเราก็พยายามจัดให้มันเป็นหนึ่งส่วนสี่ให้เหมือนกันทั้งคู่แล้วก็ตัดแม่งทิ้งดิ ยกกำลังสี่ตลอดก็ได้ โอเคครับ งั้นพี่ก็ถามง่ายๆเขาถามแค่ m ใช่ไหม แต่นี่มันกำลังหนึ่งส่วนสี่อยู่ใช่ปะเราสามารถทำงี้ได้ ยกกำลังสี่ตลอดเลย อ่ะไอใส่หมวกนี้คือยกกำลังสี่นะ สัญลักษณ์นี้ อ่ะคือยกกำลังสี่ตลอดนะ งั้นแปลว่าอะไร พี่จิวก็ลอกก่อน อ่ะช้าๆเนาะ เวลายกกำลังสี่ปุ๊บ ความหมายคือแบบนี้ครับ ทั้งก้อนเนี่ยยกกำลังสี่ทั้งก้อนเนี่ยยกกำลังสี่แสดงว่าอันเนี้ยตัดกันได้มีวงเล็บครอบอยู่นะครับ จากการที่เราสรุปไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป ปรากฏว่าได้เป็นสี่ส่วนสี่ได้สอง สองกำลังหนึ่งโอเคครับ ต่อมาอันนี้รูทรูทห้ายกกำลังสี่รูทห้ามันก็คืออะไรนะห้ากำลังเศษหนึ่งส่วนสองป่ะอ่ะในส่วนนอกแล้วก็คูณสี่ป่ะอ่ะเขียนงี้ก็ได้ ปรากฏว่าตัดกันได้ไหม ตัดได้เหลือสองป่ะห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าป่ะ เพราะฉะนั้น m เท่ากับอะไรนะ น้อยกว่าสี่เอ่อน้อยกว่าห้าสิบ ตัวเลขอะไรที่มากที่สุดที่น้อยกว่าห้าสิบที่เป็นเต็มบวก ตอบสี่สิบเก้าตามที่เกียร์เขาตอบครับ ถูกต้องครับ แค่นี้เองไม่ได้ยากเลย แต่เป็นอสมการ expo นั่นเองนะครับ